สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เป็นไงบ้างคะเรียนออนไลน์ผ่านไป 3 สัปดาห์แล้ว สัปดาห์นี้นะคะก็จะเปลี่ยนจากการเรียนทฤษฎีที่เราเรียนไป 2-3 สัปดาห์แล้วนะคะ สัปดาห์นี้จะเปลี่ยนมาเรียนปฏิบัติกันบ้างนะคะ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะได้เรียนในสัปดาห์นี้ นั่นก็คือเรื่องการอ่านโน้ตเพลงไทย นะคะ การอ่านโน้ตเพลงไทย เราจะ เรียนเพื่อเป็นทักษะในการเป่าขลุ่ย ถ้าเผื่อสมมติเปิดเทอมมา เราก็จะมีโอกาสได้เป่าขลุ่ยกันนะคะสำหรับการอ่านโน้ตเพลงไทยโอเค เริ่มกันเลยนะคะ หน้าตา การอ่านโน้ตเพลงไทยหรือว่าเพลงไทยเนี่ยเราจะบันทึกโน้ตเป็นแบบนี้ ข้างล่างแบบนี้นะคะ ในหนึ่งบรรทัดจะมีทั้งหมด 8 ห้อง อ่ะแล้วลองดูซิว่าในหนึ่งห้องมีโน้ตได้กี่ตัว ตึ๊ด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  โอเค ในหนึ่งห้องมีโน้ตได้ 4 ตัวนะคะ ในหนึ่งห้องมีโน้ตได้ 4 ตัว และเวลาที่เราอ่านโน้ตเพลงไทยเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดในการอ่านโน้ตเพลงไทยนั่นก็คือจังหวะ นะคะ จังหวะทุกครั้งที่อ่านโน้ตเพลงไทยอ่านไปจะต้องปลบจังหวะไปด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเพลงนี้ที่ครูนำมาเพลงโยสลัม เป็นโน้ตที่เราจะได้อ่านกันวันนี้นะคะ เพลงโยสลัมดูในหนึ่งบรรทัดมี 8 ห้องเหมือนกันเลย pattern มี 8 ห้อง แล้วก็ใน 1 ห้องมี 4 โน้ตนะคะ ใน 1 ห้องมี 4 โน้ต โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราครูจะลองอ่านให้ดูสำหรับเพลงโยสลัม เพลงนี้ออกเป็นเพลงสำเนียงฝรั่ง นักเรียนน่าจะคุ้นกับทำนองเพลงโยสลัมนะคะ เพราะว่าเขาเอาไปทำเป็นเพลง ในการเรียนลูกเสือ เช่นเพลงเราลูกเสือของทีละลาดทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์นะคะ อันนี้คือทำนองเพลงโยสลัมนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาร้องเป็นเนื้อเพลง เราจะมาร้องเป็นโน้ต เพราะเราเรียนเรื่องการอ่านโน้ตนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย เราจะตีแค่ฉิ่งก่อน เราจะไม่ตีฉับ เพราะว่าเพลงโยสลัมเนี่ยมีสำเนียงออกเป็นเพลงฝรั่ง ออกเป็นเพลงฝรั่งนะคะ เพลงฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ตีฉับเขาจะตีฉิ่งเดี๋ยวชิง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 อ่ะแต่ทีนี้งงใช่ไหมแล้วจะตีฉิ่งยังไงฉิ่งก็ไม่มี ฉิ่งไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนมีมือของตัวเอง ทุกคนมีมือของตัวเองเอามือขึ้นมาทำมือแบบนี้ ประกบกันไว้นะคะ เวลาที่ตีฉิ่ง เราจะตีเปิดออกไปฉิ่ง ถ้าสมมุติว่ามีฉับเราจะปิดเข้ามา ชิง ฉับ ชิง ฉับแบบนี้นะคะ ไม่ตีชิงฉับชิงฉับแบบนี้นะคะ มันไม่รู้มันเปิดหมดเลยไม่รู้ว่าไหนชิงไหนฉับ ชิงเปิดฉับปิด ชิงเปิด ฉับปิดแบบนี้นะคะ แต่ว่าเพลงโยสลัมเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าเพลงนี้มีแต่ชิง เพราะฉะนั้นเราจะไม่ปิดเลย เราจะเป็นชิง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  ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเวลาสังเกตดูในโน้ต เวลาชิงเนี่ยมันจะอยู่ที่ ห้องสุดท้าย ตัวสุดท้ายของห้องเพลงเท่านั้นนะคะ ตัวสุดท้ายของห้องเพลงเท่านั้นอ่ะอย่างดูในโน้ตซอนโดเรมี ไอตัวขีดขีดไม่ต้องไปสนใจมัน ถ้ามันอยู่ข้างหน้าไม่ต้องไปสนใจมัน แต่ถ้ามันตามหลังมา เราจะต้องลากโน้ตเสียงนั้นยาวไว้นะคะ <coughs> ซอนโดเรมี ซอนโด เราจะตีชิงตรงคำว่าโดพอดีซอนโดเรมี เห็นไหมครูบอกว่าถ้ามันอยู่ข้างหลัง เราจะต้องลากเสียงยาวไว้ แล้วก็ตีเว้นไปสองห้อง แปลว่าตีชิงสองที ดูใหม่ ซอนโดเรมี ซอนมีเลโด ห้องว่างๆแล้วต้องตีชิง ต่อไป ไม่มีการหยุดนะคะ ชิงตีตลอดทั้งเพลงเลย ชิงตีตลอดทั้งเพลง อ่ะ ดูใหม่ตั้งแต่แรก พร้อมกัน 3 4 ซอนโดเรมี ซอนมีเลโด เรมีฟาซอน ซอนลาซอนลาโดซอน โดตรงนี้ มีเครื่องหมายจุดๆข้างบน แปลว่าเป็นโดสูงนะคะ แปลว่าเป็นโดสูง <coughs> ลองมาทัดที่2พร้อมกันใหม่ เรมีฟาซอนซอนลาซอนลาโดซอน พร้อม 3 4 เรมีฟาซอน ซอนลาซอนลาโดซอน โอเคไหมพร้อมกันตั้งแต่แรกซอนโดเรมี 3 4 ซอนโดเรมี ซอนมีเลโด เรมีฟาซอนซอนลาซอนลาโดซอน บรรทัดที่3มีซอนลาโดซอนซอนลาซอนฟามี นะคะอ่ะบรรทัดที่3ทำนองแบบนี้มีซอนลาโด ซอนซอนลาซอนฟามี พร้อมกัน3 4มีซอนลาโด ซอนซอนลาซอนฟามี อีกทีหนึ่ง3 4มีซอนลาโด ซอนซอนลาซอนฟามี บรรทัดสุดท้ายยากสุดเลย โน้ตติดกัน โดเรมีซอนฟามีเลโดมีเลโดทีเลโด ดูใหม่นะบรรทัดสุดท้ายโดเรมีซอนฟามีเลโดมีเลโดทีเลโด อ่ะพร้อมกัน <coughs> 3 4โดเรมีซอนฟามีเลโดมีเลโดทีเลโด อีกทีหนึ่ง3 4โดเรมีซอนฟามีเลโดมีเลโดทีเลโด โอเคนะคะตั้งแต่แรก <coughs> ขออนุญาตใช้ชิงจริง พร้อมกันตั้งแต่แรกเลย3 4ซอนโดเรมี ซอนมีเลโด เรมีฟาซอน ซอนลาซอนลาโดซอน มีซอนลาโด ซอนซอนลาซอนฟามี โดเรมีซอนฟามีเลโดมีเลโดทีเลโด เท่านี้ นะคะ <coughs> นักเรียนไปฝึกตั้งแต่ต้น จนจบนะคะ4บรรทัดสำหรับเพลงโยสลัมนะคะเอาให้คุ้นกับทำนองนักเรียนจะจำเนื้อให้ได้หรือจำไม่ได้หรือจะเปิดไปด้วยแล้วก็ ซ้อมไปด้วยยังไงก็ได้นะคะซ้อมเสร็จแล้วสำหรับการเรียนวันนี้ นักเรียนเรียนในคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าลืมพิมพ์มาบอกครูด้วยว่า เรียนแล้วค่ะรับชมแล้วค่ะวันนี้มีคะแนนในการเข้าเรียน3คะแนนนะคะ คะแนนในการเข้าเรียน3คะแนนเพียงแค่นักเรียนดูคลิปจบ นักเรียนก็พิมพ์มาบอกว่ารับชมแล้วค่ะเข้าเรียนแล้วค่ะเดี๋ยวครูจะส่งคะแนนไปให้3คะแนนนะคะถ้ารับชมช้าพิมพ์ส่งมาช้าก็ลบไป1ก็จะเหลือ2นะคะเสร็จแล้วหน้าที่ของวันนี้ก็คือไม่ได้เรียนอย่างเดียวไม่ได้พิมพ์ว่ารับชมอย่างเดียวนักเรียนต้องไปซ้อมซ้อมเสร็จแล้วนักเรียนอัดคลิปส่งมาให้ครูสามารถส่งได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงหมดคาบสัปดาห์หน้า นะคะจนถึงหมดคาบสัปดาห์หน้าไม่ว่าสัปดาห์นี้สมมติวันนี้เรียนวัน จันทร์ ก็หมดเขตส่งวันจันทร์หน้านะคะวันจันทร์หน้าก็จะไม่มีบทเรียนก็แค่นักเรียนเข้ามาส่งงานก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะครูให้เวลาซ้อม1สัปดาห์ ก็ไปซ้อมมาให้ได้เสร็จแล้วอัดคลิปเนี่ยจะดูโน้ตหรือไม่ดูโน้ตแล้วแต่สะดวกถ้าใครดูไปด้วยแล้วอ่านได้ก็ดูใครไม่ดู แล้วอ่านได้ก็แล้วแต่นะคะแต่ที่สำคัญระหว่างที่อัดคลิปมาอย่าลืมตีจังหวะด้วย ตีฉิ่งมาอย่างเดียวนะคะสำหรับเพลงโยสลัมนะคะอัดคลิปส่งมาให้ส่งภายในคาบของสัปดาห์หน้า แปลว่าสัปดาห์นี้เราเรียนเสร็จสัปดาห์หน้าก็จะไม่มีบทเรียนนักเรียนแค่ไปส่งคลิปมาแค่นั้นเองคลิปนี้มีมูลค่า10คะแนนนะคะรวมกับคะแนนเข้าเรียนสัปดาห์นี้อีก3คะแนนทั้งเพลงนี้นักเรียนจะได้13คะแนน นะคะ สงสัยอะไรนักเรียนสามารถ inbox มาได้นะคะหลังไมค์ในไลน์ติดต่อได้ตลอดนะคะโอเคเท่านี้ขอให้มีความสุขสนุกสนานกับการเรียนออนไลน์นะคะ